สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SF Car Review วันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับสุดยอดมอเตอร์โฮมหรูระดับโลก ที่หลายคนรอคอย Range Rover Motorhome 2026 รถบ้านสุดพรีเมียมที่ผสมผสานความหรูหราแบบอังกฤษเข้ากับเทคโนโลยีแห่งอนาคตได้อย่างลงตัว คันนี้ไม่ได้เป็นเพียงรถบ้านทั่วไป แต่มันคือ บ้านเคลื่อนที่ระดับซูเปอร์ลักชัวรีที่จะเปลี่ยนการเดินทางของคุณให้กลายเป็นประสบการณ์เหนือระดับอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Range Rover Motorhome 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่สง่างามในสไตล์ Range Rover แท้ๆ เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้เรียบแต่ทรงพลัง ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟหน้า LED แบบแมทริกที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน ด้านข้างตัวรถตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียม และกระจกบานใหญ่ที่เปิดมุมมองได้กว้างสุดๆ ส่วนล้ออลลอยขนาดใหญ่กว่า 20 นิ้วเพิ่มความมั่นใจในการขับเคลื่อนทั้งบนทางเรียบและทางไกล ด้านหลังมาพร้อมดีไซน์ที่ดูหรูหราเช่นกัน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเส้นแนวยาวเพิ่มความทันสมัย ส่วนประตูท้ายเป็นระบบไฟฟ้าแบบเปิดอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกเมื่อเก็บสัมภาระ และเหนือสิ่งอื่นใดคันนี้มาพร้อมระบบกันสะเทือนแบบถุงลมอัจฉริยะ ที่จะปรับระดับตัวรถให้เหมาะกับทุกพื้นถนนโดยอัตโนมัติทำให้การขับขี่นุ่มนวลอย่างเหลือเชื่อ เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในจะพบกับห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในโรงแรม 5 ดาวพื้นที่ภายในถูกออกแบบอย่างหรูหราและลงตัวทุกมุมมอง พวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลางที่ควบคุมระบบต่างๆ ได้ครบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศ ระบบไฟภายใน หรือแม้แต่การควบคุมเครื่องใช้ในส่วนของมอเตอร์โฮม ภายในแบ่งเป็นโซนต่างๆ อย่างชัดเจนเริ่มจากห้องนั่งเล่นที่มาพร้อมโซฟาหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายระดับ หน้าต่างรอบคันมีม่านอัตโนมัติและกระจกกันเสียง เพื่อให้ทุกการพักผ่อนเงียบสงบและสบายอย่างแท้จริง ถัดมาคือโซนครัวที่ถือว่าเป็นหัวใจของรถบ้านคันนี้ มาพร้อมเตาไฟฟ้า อ่างล้างจานสแตนเลส ตู้เย็นขนาดใหญ่ และไมโครเวฟแบบ built-in ทุกอย่างถูกจัดเรียงอย่างลงตัวในพื้นที่กระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริง ถัดไปเป็นห้องนอนสุดหรูที่ตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่นและแสงไฟ LED แบบ ambient ช่วยสร้างบรรยากาศโรแมนติกในทุกค่ำคืน เตียงขนาดใหญ่หุ้มด้วยผ้าคุณภาพสูง มีช่องเก็บของรอบเตียงพร้อมระบบปรับอุณหภูมิอัจฉริยะที่ควบคุมได้จากหน้าจอสัมผัส นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำส่วนตัวที่ตกแต่งในสไตล์มินิมอลหรูหรา มีทั้งฝักบัวน้ำอุ่น กระจกขนาดใหญ่ และสุขภัณฑ์ระบบอัตโนมัติ ระบบความบันเทิงภายในก็ไม่น้อยหน้า Range Rover จัดเต็มด้วยลำโพงรอบทิศทางจากเมริเดียนให้เสียงที่คมชัดและสมจริงเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ พร้อมจอ LED ขนาดใหญ่สำหรับดูหนังฟังเพลง หรือเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ในส่วนของเครื่องยนต์ Range Rover Motorhome 2026 ใช้เครื่องยนต์แบบ Plug-in Hybrid Turbo ขนาด 3.0 ลิตรที่ให้พละกำลังสูงสุดกว่า 400 แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับระบบควบคุมแรงบิดอัตโนมัติ ให้สมรรถนะสูงทั้งบนถนนเรียบและทางขรุขระ อีกทั้งยังมีโหมดขับขี่หลากหลาย ทั้ง Comfort Eco และ Off-Road เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพการเดินทาง ในด้านความประหยัดน้ำมันถือว่ายอดเยี่ยม ระบบไฮบริดช่วยให้รถใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นแต่ใช้พลังงานน้อยลง และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยระบบลดการปล่อยคาร์บอน และเครื่องยนต์เงียบมากจนแทบไม่ได้ยินเสียงเมื่อเดินเบา เมื่อพูดถึงเทคโนโลยี Range Rover Motorhome 2026 ยังมาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่น Adaptive Cruise Control ระบบตรวจจับคนเดินเท้า ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยให้ขับได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียง เพียงพูดก็สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวก สรุปได้ว่าคันนี้คือที่สุดของมอเตอร์โฮมหรูแห่งปี 2026 ที่รวมทุกสิ่งที่คนรักการเดินทางต้องการไว้ในที่เดียว ทั้งความสบายความหรูหราเทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะระดับสูงไม่ว่าคุณจะขับไปแคมปิ้งเดินทางไกลหรือใช้ชีวิตบนถนนคันนี้จะมอบความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านตลอดเวลา และนี่คือรีวิวสุดพิเศษจากช่อง SF Car Review ถ้าคุณอยากสัมผัสความหรูระดับ Range Rover ด้วยตัวเองต้องไม่พลาดชมรีวิวเต็มๆของ Range Rover Motorhome 2026 แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงเรียกมันว่า บ้านที่เคลื่อนไหวได้จริง